สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมาพามาดูนะคะ เจ้าตัว NextGen Cab นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ อันนี้พร้อมแต่งให้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูกันฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะสำหรับคันด้านข้างคันนี้นะคะ เป็น Ranger เอ่อ Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะนุ้ยได้ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับตัวไฟหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟ Daylight แบบ สอง สเต็ปนะคะ พร้อมกับได้เปลี่ยนตัวหลอดนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับตัวลูกแก้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นแบบเหลี่ยมนะคะ และสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าเน้นเป็นเดิมๆนะคะ กระจังหน้าที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่นะคะ เป็นลายแบบรังผึ้งนะคะข้อดีกระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และสำหรับด้านล่างค่ะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีช่องสำหรับเตรียมอัปเกรดได้นะคะ แต่อันนี้ลูกค้านะคะยังไม่อัปเกรดสำหรับตัวไฟตัดหมอกนะคะ และด้านล่างค่ะสำหรับตัวตะขอลากจูงนะคะ เรามีมาให้นะคะสำหรับ NextGen นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ มาที่ตัวสกู๊ปกันบ้างค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ สกู๊ปยอดฮิตของเราเลยนะคะ สกู๊ปเต็มฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ พร้อมสัญลักษณ์รูปสัตว์ อันนี้เป็นรูปแรดนะคะ สีแดงนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์ตรงนี้ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีเอ่อเป็นรูปอะไรนะคะ แจ้งมาได้เลย และในส่วนของด้านข้างค่ะ คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ พร้อมกับตัวหมุดนะคะ และในส่วนของตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็กลายยอดฮิตของเราเลยนะคะ เป็นตัวแม็กยางตัวนี้นะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ สเปคยาง สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ และตัวสติกเกอร์ด้านข้างค่ะสำหรับลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ อย่างที่นุ้ยเคยแจ้งเลยว่ามีลูกค้ามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ หรือลูกค้านะคะอยากใส่ชื่อเป็นชื่อตัวเองนะคะ ก็แจ้งมาได้เลย สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ของเขาจะมีไฟเลี้ยวนะคะ มาให้อยู่แล้วนะคะ และตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีของตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ เวลาเราเปิดปิดประตูนะคะ อันนี้ป้องกันรอยได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับตัวฟิล์มนะคะ นี่ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะคะ ที่ออกรถกับหน่วยทุกคันเลย มาที่ด้านหลังเลยค่ะ ในส่วนของตัว roll bar นะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยติดตั้งเป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะแบรนด์ Outlander นะคะแบรนด์ยอดนิยมของเราเลยสำหรับ roll bar ตัวนี้นะคะ ลูกค้าออกไปแล้วนะคะ อยากจะอัปเกรดตัวตะแกรงนะคะ เพิ่มนะคะ สามารถอัปเกรดได้นะคะ เรามี ตัวสำหรับติดตั้งเพิ่มได้อยู่แล้วนะคะ และตัวครอบฝาถังค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ และมีคำว่า Ranger นะคะ มาที่ด้านหลังค่ะ ตัวครอบไฟท้ายค่ะ สีดำด้านนะคะ ไฟท้ายของตัว Next Gen นะคะ จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ช่วยในเรื่องของรถคันหลังที่ขับตามเรามานะคะ มองเห็นรถเราได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเบรกหรือการถอยนะคะ ลายสติกเกอร์สาดโคลนเราสาดมาให้ถึงด้านหลังเลยนะคะ และสำหรับกันชนท้ายนะคะ รุ่นนี้นะคะนุ้ยได้อัปเกรดนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ สีแดงนะคะ สำหรับตัว Next Gen นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะคะ เราจะย้ายมาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะแล้วนะคะ แทบทุกรุ่นเลยนะคะ พร้อมกับตัว ช่องจับปากกา C-Cam นะคะสำหรับสายช่างนะคะ และไม้บรรทัดวัดนะคะ อันนี้นะคะมีมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเลย เดี๋ยวนุ้ยพาไปดูด้านในกันต่อนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ เราได้อัปเกรดเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูที่ด้านในกันต่อเลยนะคะ อย่างที่นุ้ยแจ้งไปค่ะสำหรับรุ่นนี้ก่อนนะคะ เดิมๆนะคะ ของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้นุ้ยได้อัปเกรดให้ลูกค้านะคะ เป็นตัวเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ และปักคำว่า Ranger นะคะ ที่ตัวเบาะให้ด้วยนะคะสำหรับสีด้ายนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีอื่นหรือว่าเบาะนะคะ สามารถแจ้งสีนุ้ยมาได้เหมือนกันค่ะ และสำหรับรุ่นตัวใหม่ Next Gen ทุกรุ่นนะคะ หน้าปัดตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ สำหรับตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ นอกจากจะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะคะ แล้วก็ยังเชื่อมต่อตัว Android Auto นะคะ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ และยังมีระบบ Ford Pass นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวระบบ Ford Pass นะคะ ที่เรามีมาให้จาก Ford นะคะ อันนี้นะคะ สามารถนัดเข้าศูนย์บริการได้นะคะ ค้นหาตำแหน่งของตัวรถได้นะคะ แล้วก็ยังมีออปชันอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะอธิบายในวันรับรถให้กับลูกค้านะคะ โอเคค่ะสำหรับภายในนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากออกรถกับนุ้ยนะคะ สามารถโทรมาปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าสอบถามเกี่ยวกับชุดแต่งนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในคลิปด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ